โอ้ย
เต่งแข็งแรงมากนะ
มาแต่ใส่กะ เออเอาเออ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เออ
เออแม่แม่ตายสวัสดี
แม่แม่ต่ายจ้าแทนจ้า
จ้าเท นคนนี้ยังคนนี้ยังสร้างไม่เป็นคนนี้ยังสร้างไม่เป็นคนนี้
อ่ะ อ่ะ
คนนี้
คนเยอะพี่เพื่อนว่าคนเยอะ
อ๋อใช่คนเยอะค่ะคนเยอะมากเลยที่วัด คนสวย หันหลังให้เราเลยหันหลังไม่มีกล้วย
วันสุดท้าย วันสุดท้าย โอ้ไม่มีกล้วยเมินเมินแม่เลยนะ
หันหันหลัง
เมินแม่ฉายเลยไม่มีกล้วยเนี่ยเออสวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่จ้า
โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค
มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel จ้า วันนี้แม่พระจันทร์ฉายมาหา
ไม่ถ่ายเป็นช้าง
มาจากสะเดาะเคราะห์นะคะที่วัดป่า
ปีพี่ปีโตขึ้นจะเหมือนแม่ต่ายไหมคะ
เหมือนค่ะเหมือน
ถ้าถ้าอายุแบบเต็มอันนี้ของ
มาเร็วมาเร็วมามามา มากินกล้วยเร็ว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 ไอเด็กน้อยหิวกล้วย
ไหนมีกล้วยไหมคะ
เด็กน้อยหิวกล้วย
อ๋อ ต้องบอกให้ก่อนเพราะว่าเขาปอกเองไม่เป็น
ค่ะปอกเปลือก
แน่ไง
อ่ะเร็ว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 มากินกล้วยเร็วคนสวยเฮ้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 ยถ้ามีกล้วยอ่ะถ้ามีกล้วยอ่ะหนูมาหา
มีกล้วย
อ่ามัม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 
น้ำไหมเอาปากเลยเอาปากก่อน
มัมมัมก่อน มัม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  อ๋อม ดันเข่าเวงเป็นบ่
ดันเข้าดันเข้า
เอ
โอ้ยหล่น
อ เก็บเก็บเก็บเอาลูกเก็บได้บ่
เก็บได้ไหมลูกเก็บได้ไหม
เก็บได้บ่ เอาเก็บได้บ่เอาเฮ้ยเฮ้ย
แม่ขอโทษแม่ขอโทษ
เก็บได้มัมเลย
ได้ไหมคะ โอ้ยหล่นเลยเปื้อนเลยลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาปากหัวปากกว้างๆสิลูก เอาปากกว้างๆมาแล้ว
หนูกำลังเคี้ยวอยู่แน่มาหาแม่หยังพุ่นแม่พุ่นแม่ไปหาแม่ชายพุ่นแม่แม่ชายมีกล้วยแม่ไม่มีกล้วยนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมีกล้วยมีกล้วยมีกล้วยนี่ไง
เออ
อ้าปากก่อนอ่าเป่าเป่าใส่
อ
อื
ื
มเก่ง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 คนสวยเก่งเก่งอ่ะ
ม
อืมวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดสวยยังไม่เดินใช่ไหมลูก
ยังไม่ได้เดินจ้ามอมแมมอยู่เลย
อื ม ชุดอะไรนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ เขาจะมีอะไรโบ
<laughs>
มีปีกของเขาเวียนตา
ใช
เขามีแว่นตาใหม่วันก่อนอะ
่ค่ะ ใส่ใส่ปีกสีแดงแว่นตา
ใส่ปีกสีแด ง เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมเอาอีกเอาอีกก้าปาก
ของอันของแม่ออลลี่เอามาฝากแว่นตา
เอาเข้าปากแล้วลูก
<laughs>
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นออกมา
อ้ามอ้าม
เอาเข้าไปไหมเข้าไปไหม
อ้ามยัดอยู่ยัดอยู่เออ
โอ้
เอา
ยเก่ง
ความพยายามของหนูเอาเอา
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
เอากล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเก็บติโอเก่งเก่งเก่ง
ไม่เข้าปากยังไงนู้ โอ้ยเก็บเป็นแล้ว เก่ง
อ้ำ
เก็บเป็นแล้ว
ว้าด่าฉลาด
เก่งเก่ง
เอาหนีบไว้แล้วก็ดันเข่า
อ๋อเก่งเก่งลูก
เอาเก็บอีกเออ
เก่งเก่งเก่งอ่ะเก่ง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 
อ้ำ อ้ำก่อน อ้ำก่อนเฮ้ยอาบน้ำเอาน้ำให้แม่กินตอนเที่ยงแย่งสายยาง
อ๋อ
<laughs> ยังใส่ยางกัน
มาเรื่องของเรายัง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 
ยังเหลืออยู่
ป้อนต้องป้อนเขาที่ปากระวังนะเออ
อ้าม
เก่งอู้เก่งเก่งเก่ง
หนูกินกล้วยเยอะๆ
โอ้ย
จะได้โตเร็วๆ
จะได้โตเร็วๆโตทันพี่ปีแล้ว
อืม
โตทันพี่ปีไหม
โตให้ทันพี่ปีเลย สวยแข่งกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง มึง โอ้ยเอาไปให้แม่กินน้ำเบิ่งเด้เบิ่งเนี่ย
เอาให้แม่ด้วย
เออ
ทำไมแม่ตายต้องต้องปอกเปลือกไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ต้องปอก
ไม่ถึงก็ไม่ถึงอ๋อไม่กินอีกโอเคโอเค เพื่อน
หนูจะเอาอีกค่ะ ใบข้าวบอก
เอาหนูอย่าเอางวงเหรอลูก
อ๋อม
โอ เคโอเคดังเข้ามาเออเก่ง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 
<laughs>
เก่ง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 
วันนี้นอนนิดเดียวแดดมันร้อน
ใช่ไหมคะวันนี้แดด
ค่ะ ตอนกลางวันอะแดดร้อนมาก
เอาเรื่องมาอีกไหม
อ่ะ เอาอีกไหมคะ
ไม่ตาย
ไม่เอาเอาให้แม่ต่ายนะ ใจสวยก่อน จ้าทั้งพี่
ลูก
ใจสวย
เห็นไหม
โยนเลยค่ะแม่ โยนเลย ฮึบ อืมเฮ้ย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 เด็กน้อย
อ้าว
เด็กน้อยจะมาแย่งนะ อืม
จะมาเรียกแม่ได้ยังไง
อืม
มาเร็วมาเร็วข้าวข้าวข้าว
อืม
ข้าว ข้าวข้าวมากินก่อนไอ้ไหน
ข้าว ข้าวเอากล้วยอีกไหมลูก เออ นนไง มาแล้ว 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 รอแล้ว รอแล้ว
อืมโอ้เก่งเก่งเก่ง
<laughs>
เก่งเก่งเก่ง พ่อมีไหม
มัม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 
พ่อมีไหมเอามาให้ไหมข้าวผมดู
มัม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 
ลน
หล่น
หลุดจากปาก
เก็บ เก็บลูกเก็บ เก็บลูกเก็บ นี่ เห็นพ่อได้บัตรนี่ มองเห็นพ่อได้บัตรนี่
พอเห็นพ่อแล้วจะเดินตามพ่อ
ไปแล้ว จะไปตามพ่ออย่างเดียวเลย
ก้าวเร็ว
พ่อแดดเหรอ ลัดเนาะ วิ่งลัดเลยอ่ะ
ก้าวเร็ว
เนี่ย มาหาแม่นี่แม่เว้ย
อยากขี่แต่หลังพ่อ
<laughs>
โอ้ยไม่ใช่ร้อยโลแล้วบอก
ถึงแล้วค่ะ
อ๋อ เนาะ พ่อก็ตัวนิดเดียวลูก โอ้
เออ ตอนนี้หนูไม่สนใจกล้วยค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่ได้หยอกพ่อเลย เออ เอา
แสดงว่าพ่อเสมแข็งแรงมากนะ
โอ้ย มาแต่ใส่กะ เออ เอา เออ <laughs>
เขายกขึ้นน้ำหนักเขาถ่วงไปอยู่ขาหลัง
หอมหอมหอมเออ
ไปไปกินกล้วยเลยกินกล้วยเลย
เราบ่เหม็นเหงื่อกันบ่หือ
นี่ไงอยู่นี่ไปตัด
อ่าไม่กินเอาให้ปีปีนะ เอาไหม
ไม่เอาไม่กินแล้วจะเล่นกับพ่อ
เล่นกับพ่ออย่างเดียวเลย
พ่อเล่นกับ
นั่น
เอาแม่ต่ายลูกอ่ะแม่ต่ายชนก็ได้
หือ หือ หือหือหือเบิ่งสายตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำตามเสีย
เฮ้ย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 มาแตาไตเมื่อยๆก็ชื่นใจที่เนาะหุ่นหุ่นหืมขาบพร้อมหืมคิดฮอดแห้ง
โอ้ย
หืม เอ้ยคิดฮอดแห้งผู้ดักกอดคอแหม
เป็นลูกช้างไหม
เก็บหมวกมา
เอาเก็บหมวกให้พ่อ
เอาเก็บดู
เก็บหมวก
เก็บยังไงเก็บยังไง
เก็บเป็นไหมเอา
เอาเก็บเก็บเก็บ
เก็บยังไงเก็บยังไง
บ่เก็บ
โอ้ยแต่เหมือนเหม็นไง
บ่เหม็นเนาะหอมอย่างเดียว
จุ๊บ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 พ่อ
อืม จุ๊บจุ๊บอย่างเดียวเลย
พ่อ
เอาไปอันเก็บหมด
พี่ปีได้ไหมคะ
ไปไป
ได้ค่ะ
ไป อ่ะนั่น
นู่นพี่ปีอยู่นู่น
แต่พอพ่อออกไปแล้วผมไปหา
เฮ้ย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 พ่อออกไปถึงวิ่งมายิ้ว ไม่มีเพื่อนเล่นเออ วิ่งตามเลย อ้ำอ้ำอ้ำก่อนหนุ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 นอ้ำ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 ก่อนอ้ำก่อนอ้ำก่อน อ้ำ
ใครร้อง
อืม
เคี้ยวก่อน
เคี้ยวก่อนไหมลูก
เป็นหรือเปล่าเพราะว่าแม่เขาไปออกกำลังกาย
ใครนะคะ
โอเค
อ๋อ
ทองเพชร
แม่เขาพาแม่มาออกกำลังกายตั้งแต่
ค่ะ เอาให้แม่ตายให้แม่ตาย
ค่ะโยนโยนเอาเปลือกให้เลยก็ได้ค่ะเขากินเปลือกเหมือนกันแม่ต่ายกินเปลือก
นี่ไปให้พี่ปีค่ะ
ไปเลยค่ะไปหาพี่ปีกัน
เดี๋ยวไปหาพี่ปีก่อน
ยี่ไปหาพี่ปีแล้ววายวายเอาเอาเอาวิ่งตามวิ่งตามเลยเอาเอาเออเออ เออเดี๋ยวไปให้พี่ปีก่อนลูกไปให้พี่ปีก่อน เอากล้วยไปให้พี่ปีนะคะแม่พระจันทร์ฉายมาจาก อ่า มาจากสะดอกเคราะห์ น่ะ เออ
ปอกเปลือกไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ต้องปอกให้เลยพี่ปีให้ให้หมด
ใช่ไหมคะทีละลูก
เป็นลูกก็ได้เป็นเครือก็ได้กินได้เพราะว่าเขาโตแล้วครับ เวลานั้นก็ก็
ใจสวย
ควัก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 ค่วักควัก
นี ถ้ามีของกินเสียงหวานมาเลย
อ๋อเอาลูกอ่ะ มีคนสวย
กินไว้เถอะ
ไม่ต้องยื้อลูกไม่ต้องยื้ออยากได้เบิด
ได้หมดบ่ลูก
อยากได้หลาย
เอาแล้วถ้าอยากได้หมดเขากินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะ
ให้ทั้งหวีได้เลย
ได้ค่ะให้ทั้งหวีได้เลย
เพราะว่าเขาโตแล้ว
อ๋อ
ฟันเขาแข็งแล้วเขากิน
ค่ะค่ะ
เอาเขาอีกเขาอีกเขาอีก
ขออีกขออีก
อืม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  ไหนเต้นก่อนเต้นก่อนไหนเต้นก่อนเต้นก่อน
โชว์ก่อนเต้นโชว์แม่ก่อน
เฮ็ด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 โอ้
งั้นให้หมดเลยนะลูก
ฝุ่น
ให้หมดเลยนะ
ฝุ่นฝุ่นไงง่องเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝุ่นหลาย เล่นดินตอนกลางวัน
ค่ะสวยๆก่อนลูก
จ้าสวยๆเลยลูก
ให้จ้าสวยๆก่อน
เดี๋ยวเคี้ยวอยู่
พี่ปีโอ
จ้ากันขอบคุณค่ะ
้
เออค่ะ
ค่ะไอ้ไหมไหมขออีกไหมอีกไหม
หมดแล้ว เอาอีกไหม
อืม
มาจุ๊บว่ะ
อืมจุ๊บอ่ะอืม
สมตะเกียบ
เหมือนกันกับน้องเขาแหละ
อืม
จุ๊บ
ชอบจุ๊บ
จุ๊บพ่อจุ๊บพ่อ
อืม มันจะเหมือนเหมือนเมีย
อืม
พี่แซม
<laughs> แต่มาจะตัดใหม่
พี่แซมยังไม่หายตกมันหรอ
ยังค่ะยัง
เพราะว่าช้างเขาเริ่มอายุเริ่มจะเยอะก็ตกมันนาน
อืม
อีกสองเดือนผมว่าจะหายหรือเปล่าอีกสองเดือน
ใส่น้ำที่ชื่นชื่นใจ
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะ
ไอ้จือโอ้ยเหมือนกันเลยนะนี่พอหมดหมดของกินแล้วเดินหนี
นี่ นี่
หมดของกินแล้วเดิน
แม่
เดินหนีเลยค่ะ
เดินหนีใช่ไหมลูก
อืม
ให้พี่จับก่อน
เอาข้อมือก่อนข้อมือก่อน
อ่ะให้ไฟให้ไฟให้ไฟก่อน
เอาไปก่อน
อ่ะให้ไฟให้ไฟให้ไฟ
ไปทำยังไง
ให้ไฟให้ไฟ
ให้ไปดิ
เอ้ย
เอาให้ไปก่อน
ให้ไฟให้ไฟให้ไฟ
จริงจริงจริงค่ะ
<laughs>
ค่ะ
จะกินอย่างเดียวเลย
ยิ้มแดง